สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อหอของฉันอยู่ใกล้ๆหอชาย แต่ จุดๆๆจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย นี่ จีจี้ พวกฉันน่ะจะกลับหอแล้วนะ ไม่กินข้าวก่อนเหรอ เนี่ย อยู่เล่นกับแกจนถึงหกโมงเลยเนี่ย ก็หิวอยู่แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปกินอะไรดี จีจี้ อะไรเจเจ เราอะไปกินร้านดังๆตรงนั้นไหม อืม ไปเปลี่ยนชุดก่อน กลับไปเปลี่ยนชุด เฮ้ย จีจี้ แกจะเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปแล้วนะ เพื่อนคนอื่นเขาหิวนะ โอ้ย ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ที่ฉันจะพามากินน่ะ คนก็เยอะ เฮ้ย คนทำก็ช้าช้า โอ้ย ไม่ช้าหรอก ถ้าเกิดคนมันอยากกินจริงๆน่ะ มันนานแค่ไหนมันก็จะรอ ก็เหมือนคนที่ทิ้งแกไปอะนะ แกโง่ โง่รออยู่ได้ อุ๊ย เจ็บใจจึงเบย ฉันบอกแล้วเห็นไหมที่นั่งสี่คนอ่ะมันไม่พอ แล้วนั่งไหนดีล่ะ ก็นั่นไงสี่คนเนี่ยเห็นหรือเปล่า เห็นแล้วปะ กินอะไรดีล่ะ วันนี้ฉันกินแกงกะหรี่นะ เอ้า ยายมันม่วงแกไปนั่งกินอะไรตรงนั้นน่ะ ฉันขอนั่งคนเดียวนะ แล้วแต่มันเลย โห อาจารย์ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยแก เวอร์ละเวอร์ละ ไอเจเจ จะจีบกระทั่งอาจารย์เลยเหรอวะ อืม อืม ร้านนี้อร่อยอยู่ ไหนบอกจะมากินข้าวไง แล้วมากินแพนเค้กกับ อะไรเนี่ย ไอศครีมได้ยังไง ให้ฉันกินข้าวอยู่คนเดียว แฮ่ ขอโทษนะที่ไม่ได้บอกแก ฉันไม่ได้จะมากินข้าว ฉันมากิน ของพวกนี้ไงล่ะแก อร่อยมากเลยนะ อืม กินเสร็จแล้วก็ไปเนาะ ใครจะจ่ายล่ะเงินวันเนี้ย จีจี้ ฉันอีกแล้วเหรอ ไม่เอาอ่ะไม่ ฉันไปก่อนนะพวกแกก็อยู่กินกันก่อนแล้วกัน แล้วก็หารกันจ่าย ไม่สิ แกต้องจ่ายด้วยกัน ฉันจะจ่ายเฉพาะของฉัน เฮ้ยเฮ้ยไปก็ได้ไปก็ได้ อิ่มละอิ่มละ อ่า กี่บาทคะ โอ้สวยจังวะ รวมสี่คนเลยใช่ไหมคะ รวมอีกทั้งสามคนเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ทั้งหมด เอ่อ ของหนูแกงกะหรี่เจ็ดร้อยบาทค่ะ แล้วก็ของเพื่อนๆอีกร้อยเดียวพันหนึ่งครบพอดีจ้ะ นี่ค่ะ อืม ว้าว อุ๊ยอาจารย์สวัสดีค่ะ อ้าว จีจี้เจเจตาลมังมันม่วง มาทำไมเนี่ย ก็มากินข้าวสิคะอาจารย์ เฮ้ยกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วยังมัวแต่คุยกับอาจารย์เลยแก เนี่ยมันก็ค่ำแล้ว เพราะพวกแกคนเดียวเลย ขอโทษ เนี่ยมันก็ใกล้ถึงหอแล้วไม่ใช่หรออย่าโทษพวกฉันเลยเนาะ พูดมากน่ารำคาญ หุบปากไว้ซะ เอ้า อยู่ดีๆก็โดนด่า เฮ้ย ถึงหอสักที เอ้า แก ฉันว่ามันแปลกๆแฮะ วิตาย โอ้แก แกด้านบน ด้านบน ใส่บ็อกเซอร์ด้วย ไหน หรือนั่นมันเป็น รักแรกของฉัน รักแรกของฉัน จงไปอยู่ที่เธอ กล้ามมันบัดเลยอะแก แกไม่รู้เหรอ ว่าหอตรงเนี้ย ฝั่งเนี้ยเป็นหอหญิงล้วน ฝั่งเนี้ยเป็นหอชายล้วน เพิ่งรู้เลยไงจะสาว อืม ถ้าเกิดรู้ตั้งแต่ทีแรกอะ ไม่น่าพา ไม่น่าให้แกพาไปซื้อ พาไปซื้อของกินเลย ก็นั่นไง บอกแล้ว เอ้าพวกแกหายไปไหนเนี่ย รีบขึ้นมาเซ เฮ้ยพายังติดตาฉันอยู่เลยอะ เฮ้ย ว่าแต่มันม่วง ตาลห้องแกห้องไหนข้างๆนี่แหละ ถ้างานพวกฉันสองคนขอเข้าห้องนอนก็แล้วกันนะ แกไปอยู่ห้องสีฟ้าเน่าๆของแกเลยแปะเออ ไปป่าจ้าไป จีจี้ไป เข้าหอกัน ป้าจ้ะ นี่จะอาบน้ำตอนไหนหรอ วันนี้ฉันจะไม่อาบอะแค่เปลี่ยนชุดเฉยๆ เจเจ แกไม่อาบน้ำอีกแล้วว่ะ เพราะฉันนอนข้างๆตัวแก เหม็นหึงเลย เหม็นอะไรอะ ก็กลิ่นเต่าของแกไงโคตรเหม็นเลย เนี่ยอากาศร้อนแถมชุดโรงเรียนมันก็ให้ใส่เป็นเสื้อแขนยงแขนยาวอีก ฉันละเบื่อพออจริงๆเลยเมื่อไหร่จะเปลี่ยนชุด วิ่งเปลี่ยนเสร็จแล้ว โอ้ยบอกให้ไปอาบน้ำ ไม่ ฉันจะดูทีวีแกห้ามฉันไม่ได้ดอกอย่าฮ่าฮ่า ก็ได้ เฮ้ย กามเน้นๆเลยอ่ะ สองผู้อีกแล้วสิ เออ เอ้ย นั่นมัน ทายโรงเรียนแล้วนี่นา อยู่หอด้วยกันกับเราด้วยพรุ่งนี้อ่ะฉันจะไปขอเบอร์ให้ได้เลย ทั้งสองคนเลย ไม่รู้พวกพี่เขาจะมีเป็นกลุ่มเป็นกองหรือเปล่านะ อาบน้ำดีกว่า แป๊บหนึ่ง เฮ้ยขี้มา ตายละ ว้ายไม่ได้ปิดประตู โขนนะเนี่ย นั่งขี้แตกแบบเนี้ยฉันโขน โอ๊ยไปอาบแล้วไปไปไปขี้แล้ว อาบน้ำดีกว่า น้ำก็คงปิดประตูได้หรอกมั้ง เฮ้ยอาบน้ำเสร็จแล้ว พี่เขาไปนอนแล้วเหรอนั่นน่ะ เสียดายจังเลยโคตรเสียดายเลยยังไม่ทันได้คุยกับพี่เขาเลย เสียใจ พรุ่งนี้ค่อยไปขอเบอร์พวกพี่เขาก็ได้ แฮม มันม่วง อะไรจ๋าจีจี้ ไอตาลนอนแล้วเหรอ อืมมันนอนแล้ว เป็นไรเปล่าวันนี้นอนเร็วจัง ไม่รู้มันคงเพลียแหละมั้ง เจอผู้บ่าวจนเพลียเลยแซ่ มั้งนะมันคง เก็บเอาไปฝันละสิ ฉันก็ว่างั้นแหละ นี่ เจเจนอนกันได้แล้วโอเค นอน เออมันกินเต่าบอกว่าให้ไปอาบน้ำโคตรเบ็ดเลย เออ เออ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปโรงเรียน กลับมา กลับมา ตอนเย็นเลิกเรียน กลับมา ขอเบอร์พี่เขา ขอหลับฝันหวานสักคืนหนึ่งก็แล้วกัน เฮ้ย เช้าวันต่อมา เฮ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย <coughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย อืม อาบน้ำดีกว่า ลาลาโลโลโล โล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  เอ๊ะ รุ่นพี่เดินผ่านไปห้องน้ำนี่นา ถ้างั้น เสร็จฉันแน่ไปทักรุ่นพี่ดีกว่า <coughs> ไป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  เออ สวัสดีค่ะพี่เวอุ้ยตาย เกือบเกือบหลุดเกือบแต๋วแตกไปแล้วล่ะ เออไม่ได้หรอกครับ โอ้ยทำไมวันนี้ตื่นเช้าจังคะ เออก็ตื่นทุกวันนะครับอืมเอ้า พี่ใช้ของผู้หญิงเหรอคะเอ้ยเปล่าของใครก็ไม่รู้เอามาวางไว้แถวนี้ อ๋อค่ะ เฮ้ย เพื่อนแต่งตัวกันเรียบร้อยแล้ว มันม่วง มันยังดูทีวีอยู่เลย ตื่นมาก็ดูเลยนะเนี่ย เฮ้ยเจเจตื่นดี ตื่นไปโรงเรียนไปโรงเรียน ไปโรงเรียน โอ้ย เป็นไรอีกฮะจีจี้ ไปโรงเรียน วันนี้ฉันได้ทัก รุ่นพี่ด้วยแหละรุ่นพี่นะ พี่เวไงประธานนักเรียนอุ้ย ไปเจอพี่เขาก็ไม่บอกฉันเลยอ่ะป้องต่อไปนี้ไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้บ้านเราเลยเชอะบ้านเราก็มีอย่า นี่จีจี้ วันนี้จะเอาอะไรไปเดินไปหรือว่าขับรถจักรยานไป อืม ไม่รู้ไม่รู้ เอาเราจะทำไงอ่ะ เฮ้ยวันวันนี้เราตื่นเช้ามากเลยอ่ะถ้างั้นก็ เดินไปดีกว่าไหมเฮ้ยไม่เอารถจักรยานไปดีกว่า กลับมาบ้านจะได้ ขอเบอร์พี่เวไงเออว่ากลุ่มพวกพี่เวใช่ลืมไปเลยงั้นฉันขอสีชมพูแต่แหลนอันนี้ก็แล้วกันนะ จ้ะขึ้นเลย ไปกัน เฮ้ยขับมันดีๆหน่อยเซ่แล้วตาล่ะ ไม่รู้ ตายแล้วก็มันม่วงล่ะ ฉันอยู่นี่ฉันสิงร่างไอ้นี่อยู่ เออไปโรงเรียนไปโรงเรียน ตาลก็ปล่อยมันมันไปหาเพื่อนกลุ่ม กลุ่มอื่นมั้ง ฉันก็ว่างั้นแหละ แล้วเกิดมัน มันมันไม่มานอนกับฉันล่ะ ก็สมน้ำหน้าแกก็แล้วกัน เอา นั่นแหละสมน้ำหน้า เพื่อพี่เวยฉันจะขอเบอร์พี่เวยให้ได้เลยเออเออตะเลิดตะเลิด ไปกัน ตอนหลังเลิกเรียน นี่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 ไปกันยังไปกันยังเตรียมพร้อมไปขอเบอร์พี่เวยัง ไปสิแก ฉันขอโทษที่เมื่อเช้านี้ฉันน่ะไม่ได้ปั่นรถจักรยานกับแก ไม่ รถจักรยานแกหายไปไหนล่ะ ขอโทษแล้วรถจักรยานแกล่ะ อยู่นั่นไงเอ้า ย่อส่วนแล้วเหรอนั่นน่ะอืม ถ้างั้นก็ไปกัน รถใครเอ้า มันม่วงแกไปขับทำไม ขอนะ ฉันขอคันนี้ ไอ้มันม่วงนี่ ฉันขอละกัน ถ้าเกิดขอทั้งหมดถ้างั้นฉันก็ขอขับด้วยก็แล้วกันปะพวกเราสามคนซิ่งแต่ว่าพวกฉันกำลังจะ แปลงร่าง ไปไปไป โอ๊ยเมื่อยดากเธอเด้ เอ้าขางนี่ก็เมื่อยโอ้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 ยโอ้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 ย ไปกันเถอะแอนตูดไปจ้า ไปกันทุกคนรู้แล้วรู้แล้ว ไปข้ามถนนอุ๊ย กางเกงในสีดำไม่ให้ดูไม่ให้ดู วู้ มาโรงเรียนแล้วก็มาโรงเรียนวู้ ว้าวยกล้อแกเห็นฉันยกล้อเปล่า เฮ้ยกระพอกระพอกระพอ เร็วๆชักช้าลีลากันอยู่นั่นแหละกำลังไป สิงร่าง ลาลิลา อืม ไปะดูสิว่าพี่กลุ่มพวกพี่เวจะอยู่หรือเปล่านะ ไม่เห็นมีเลยอะ ที่นั่งหรือเปล่า เฮ้ยแกจริงด้วย ใครจะเป็นคนไปขอเบอร์ล่ะ ใครอยากได้ก็ให้คนนั้นไปขอเซ่ ฉันเหรอ อืม แล้วไม่มีใครอยากได้เบอร์พี่พวก กลุ่มพวกพี่เวเลยเหรอ ค่อยมาเอากับแกก็แล้วกัน ตอนนี้ฉันยังไม่อยากได้อะ เอาแบบนี้ก็ได้เหรอ ได้ ไปไปไป เป็นกำลังใจให้ ฮ่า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  เออเออเออ สวัสดีค่ะ เอ่ม พี่เวคะ หนูขอเบอร์ได้ไหมคะ อีเลวต้า ว่าไงจ๊ะ ดิสนีย์เลวต้า มีคนมาขอเบอร์ฉันว่า พี่ให้ไม่ได้นะน้อง ทำไมล่ะคะ พวกพี่เป็นกระเทยทั้งหมดค่ะ ฮะ ทั้งกลุ่มเลยเหรอคะ ใช่จ้ะ ทั้งกลุ่มเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่รบกวนแล้วนะคะ เอาไม่เอาเบอร์พี่ไปแล้วเหรอ ค่ะ แสดงว่า เห็นกามพวกพี่เซ่ พี่แกล้งว่าพี่เป็นกระเทยเหรอคะ เปล่าเป็นจริงๆจ้ะกามพวกนั้นน่ะ พี่ก็ไม่ได้อยากได้หรอก แต่พ่อกับแม่พี่สิ บังคับอ่ะ ก็เลยต้องมีกล้ามใหญ่ๆแบบนี้แหละ แต่ตอนโตเดี๋ยวค่อยไปศัลยกรรมนมก็แล้วกัน แล้วก็ทำหน้าทำตาใหม่นะ ตอนนี้พี่ก็เก็บเงินได้อยู่ สองบาทจุดจุดห้าสิบสตางค์ เออ ค่ะ ไม่รบกวนละเด้อ เป็นไรแก ได้ปะ ท่าทางแบบนี้ <laughs> ไม่ได้อะสิ แก พวกพี่เขาเป็นกระเทยเว้ย พวกพี่เขาแต๋วแตกเหรอ แมน พูดดังเดี๋ยวพวกพี่เขาได้ยิน อาบ ใช่แล้วจ้า พี่แต๋วแตกเองอ่ะ โทษทีนะจ๊ะ ที่ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ค่ะ ก็กลับหอฟังหญิงของน้องไปแล้วนะจ๊ะ เสื้อตัวนี้น้องสวยจังเลยอ่ะ ขอได้ไหมอ่ะ ตัวละกี่บาทเหรอ หนูซื้อมา หมื่นห้าค่ะ โหหมื่นห้า พี่ขอซื้อต่อ ยี่สิบห้าสตางค์นะ <laughs> ไม่ตลกค่ะพี่ พี่หยอกเล่น พี่ไปกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ เออค่ะ นี่พวกแก เป็นไงล่ะ ฉันได้เปิดโลกใหม่แล้ว เออ ฉันว่าตอนโตอะพวกแกอยากทำอะไรบ้าง ทำนม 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 แม่น ใช่ไหม Yes พวกฉันจะทำนม ทำนมให้มันใหญ่ๆ ดึงแดงดึงดัง ดึงดังเลย เหมือนกันเลยอะฉันจะเอาเท่าลูกแตงโมเลย เกินปุยมุย ไปกันเถอะ หน้าแตกเลยนะสิ รู้ว่าพี่เขาเป็นกระเทยแล้วว่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ขอโทษด้วยนะจ๊ะ พี่ให้เบอร์ไม่ได้นะจ๊ะ พี่ชอบผู้ผู้ชาย ไม่ได้ชอบผู้หญิงนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ